สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูนี้อีกแล้วนะคะ วันนี้เราเจอกันในคลิปที่สอง เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ในคลิปแรกเรียนรู้คำและความหมายของคำ พอจะเข้าใจในเรื่องของความหมายของคำบ้างไหมคะเด็กๆ ว่าแต่เด็กๆทำการบ้านเสร็จหรือยังเอ่ย เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ดูซิว่าครูนี้จะพาเด็กๆไปเรียนเรื่องอะไร เราไปดูพร้อมๆกันเลย วันนี้ครูนี้จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องภาษาพูดและภาษาเขียน แต่ก่อนอื่นนะคะเด็กๆ เรามารู้จักภาษาไทยมาตรฐานหรือภาษากลางเป็นภาษาที่บุคคลในสังคมไทยร่วมกันกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีใช้เพื่อใช้ในราชการและสื่อสารทั่วไปในหมู่คนไทยทั่วประเทศ สิ่งที่ควรศึกษาในภาษาไทยมาตรฐานคือ ภาษาพูดและภาษาเขียน เราไปดูลักษณะของภาษาพูดกันเลยนะคะเด็กๆ ภาษาพูด หนึ่ง ภาษาที่ใช้ในการสื่อสารด้วยการพูด สอง เน้นการพูดสร้างความรู้สึกที่เป็นกันเอง สาม ไม่เคร่งครัดใช้ถ้อยคำและหลักเกณฑ์ตามแบบแผนของภาษามากนัก สี่ ใช้ภาษาให้ถูกต้องคำนึงถึงความเหมาะสมกับเวลา เหตุการณ์ สถานที่ และบุคคล ห้า เน้นการใช้ถ้อยคำที่สุภาพ เป็นยังไงคะ ลักษณะของการพูด เข้าใจตรงกัน เรามาดูลักษณะของภาษาเขียนกันเลยค่ะ ลักษณะของภาษาเขียน หนึ่ง ภาษาที่ใช้ในการเขียนเป็นตัวหนังสือและตัวเลขแทนการพูด สอง ใช้ภาษาพูดปะปนภาษาเขียนได้ในบางลักษณะ เช่น นิทาน นิยาย เรื่องสั้น สาม เคร่งครัดการใช้ถ้อยคำและหลักเกณฑ์ตามแบบแผนของภาษา สี่ ใช้ภาษาให้ถูกต้อง คำนึงถึงความเหมาะสมกับเวลา เหตุการณ์ สถานที่ และบุคคล ห้า เน้นการใช้ถ้อยคำที่สุภาพเช่นกันนะคะเด็กๆ เห็นหรือยังคะเด็กๆ เข้าใจตรงกันนะ เห็นความแตกต่างของภาษาพูดและภาษาเขียนไปแล้ว คราวนี้ครูนี้จะพาไปดูตัวอย่าง เช่น ภาษาพูด แม่โทรมาอยากพูดด้วย ภาษาเขียน แม่โทรศัพท์มาต้องการพูดด้วย ตัวอย่างที่สองค่ะ ภาษาพูด ไม้ดอกในไทยมีเยอะมาก ภาษาเขียน ไม้ดอกในประเทศไทยมีหลากหลายพันธุ์
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ พอจะเข้าใจในเรื่องของความแตกต่างของภาษาพูดและภาษาเขียนกันบ้างไหมคะ เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วให้นักเรียนยกตัวอย่างภาษาพูดและภาษาเขียนลงในสมุดของนักเรียนเอง สำหรับวันนี้ครูนี้ฝากให้เด็กๆทบทวนบทเรียนเป็นประจำ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย